แต่เรื่องของสินค้าไฮเทคเราเห็นข่าวว่าบริษัทเทคโนโลยีต่างๆก็มีการปลดคนงานไปมากมายเลยนะเยอะแยะเลยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไอ้เรื่องของปัญหาเรื่องของ ไอ้ไฮเทคเนี่ยที่มันมีการแยกขั้วกันเนี่ย decoupling เนี่ยนะฮะ แหมเราพูดไปหลายครั้งแล้วนะ แต่มันมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆสิว่ามันปัญหาไอ้เรื่องไฮเทคเนี่ยมันแยกกันเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจของเรียกว่า ทั้งโลกทั้งจีนแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกามากน้อยเพียงใดเรามาคุยกันครับเรื่องนี้ครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับก็ตอนนี้เราก็จะเห็นเลยว่ามันมี ทั้งแนวโน้มและบวกและทั้งบวกและลบในกรณีของอุตสาหกรรมไฮเทคโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เกี่ยวพันกับเรื่องไอที
ครับ
ด้านบวกก็คืออะไรครับหุ้นมันขึ้นเอาขึ้นเอา นะครับ เราดูดัชนี NASDAQ ก็จะเห็นละนะหุ้นของ Apple นี่นะครับทะลุ3 ล้านล้านเหรียญในครั้งแรกก็ในช่วงสิ้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับ บริษัทเดียวนะครับมีขนาดของ มูลค่าตลาดเนี่ยนะฮะ กว่าครึ่งหนึ่งของ GDP ทั้งปีของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะบริษัทเดียวนี่นะครับนะ3 ล้านล้านเหรียญเนี่ยก็คิดเป็นประมาณ5 6 7 เท่าของ GDP ประเทศไทยนะฮะของเราก็ใกล้ใกล้ใกล้กับ5 แสนล้านเหรียญ GDP ไทยใช่ไหมฮะนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันผลประกอบการนี้ไม่ดี นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือเคสคลาสสิกกรณีของไต้หวัน นะจะยกตัวอย่างของอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ยต้องยกตัวอย่างไต้หวันเนี่ยมันจะเห็นภาพชัด
ครับ
นะ
ตอนนี้เดี๋ยว
ปรากฏว่าเดือนมิถุนายนนี้
พอพูดถึงไต้หวันเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงอาจารย์พอดีมีนัก เรียกว่าทางมหาวิทยาลัยของจีนเนี่ยเดินทางไปไต้หวันอยู่นะขณะนี้ยังเดินทางอยู่ <laughs> ก็เป็นคณะสัมพันธไมตรีไป <laughs> นะฮะก็เป็นฝากข่าวนิดหนึ่งโอเคครับอาจารย์นะต่อเลย
ครับก็จะเห็นนะว่าไต้หวันเนี่ยนะในไตรมาสแรกเนี่ย GDP ก็ติดลบไป เกือบ 2.9%
โอ้ ติดลบนะติดลบนะไม่
นะครับแล้ว ก็ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วก็ติดลบนะจริงไต้หวันติดลบในเชิงเทคนิคแล้วนะฮะ
ฟังชัด อ๋อครับ
เป็น technical recession ไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะไตรมาสสุดท้ายปีที่แล้วก็ลบไปเล็กน้อยใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็จะลบต่อเกือบ
อืม ครับ
3% ในไตรมาสแรกของปีนี้นะฮะไตรมาสที่2ข้อมูลคงยังไม่ออกมาแต่ก็คงไม่ดีละนะฮะ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะอุตสาหกรรมที่เป็น สำคัญที่สุดของไต้หวันเนี่ยนะครับเจอปัญหากันทั่วหน้า นะอุตสาหกรรมเรือธงก็คืออะไรครับก็คืออุตสาหกรรมที่ผลิต เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ที่เกี่ยวข้อง นะก็คือในแวดวงของอุตสาหกรรมไอทีทั้งหลายนี่นะ ปรากฏในเดือนมิถุนาเดือนเดียวนี่แหละครับมันหดตัวไปถึง 20% ในแง่ของรายได้นะครับนะ
โอ้โห อืม
แล้วหดตัวกันทั่วหน้าเลยแม้แต่ TSMC นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนี่นะ ซึ่ง เป็นของไต้หวันนี่นะครับนะซึ่งเนื้อหอมอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าแม้แต่ TSMC เองในช่วงไตรมาสในช่วงเดือนล่าสุดคือเดือนมิถุนายนเนี่ยก็หดตัวไปถึง 11% เศษ
โอ้
นะครับ ยอดขายเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้มายาวนานมากแล้วนะครับที่
มันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ทำไมยอดมันหดขนาดนี้
ก็เกิดจากหลาย ๆ เรื่องเกิดประการหนึ่งคือเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวลงด้วยไง
อ๋อครับ
และข้อสำคัญคือว่าไอ้ตอนที่เกิดโควิดเนี่ยคนไปซื้อพวกเครื่องใช้ทางด้านการสื่อสารไปเยอะไงนะ
อย่างอื่น ครับ
ก็แน่นอนแหละนะเศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ใครมันจะไปบริโภคใครจะไปจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นมากมายใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นคือเหตุผลข้อแรกแต่ข้อที่2เนี่ยน่าจะสำคัญและก็น่าจะยืดเยื้อยาวนาน ก็คือ tech war ระหว่างอเมริกากับจีนไง
อ๋อ
นะครับที่มันทำให้เกิดให้กันแยกขั้วแยกฝ่ายออกจากกันเนี่ยนะฮะจนป่านนี้ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะแล้วก็เป็นตัวเดียว
ครับ
จีนก็ยืนยันว่าถ้าคุณไม่ปลดล็อกตัวนี้ก็อย่ามาคุยกันนะครับ
อืม
ส่วนอีกชาติหนึ่งก็บอกยังไงก็ปลดล็อกไม่ได้เพราะมันเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงของชาติของตัวเองและของชาติที่เป็นพันธมิตรด้วยเป็นไงครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดสภาวะอย่างที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ นะแล้วก็ยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับที่คือไต้หวันเนี่ยมันมีบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยอยู่19บริษัท ที่ผมเรียกว่าเป็น19อรหันต์นี่นะฮะซึ่งเป็น เนื้อใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจไต้หวันนะถ้าผลประกอบการของไอ้19บริษัทที่ว่านี้นะครับมีความยากลำบากแล้วอย่าหวังว่าเศรษฐกิจของไต้หวันจะดีได้นะมันจะกระทบต่อเรื่องการค้าต่างประเทศไม่ว่านำเข้าส่งออกและกระทบต่อ GDP ไต้หวันเนี่ยอย่างชัดเจนทันทีนะครับ อย่างกรณีของไอ้ฟ็อกคอนนี่นะฮะฟ็อกคอนเนี่ยโอ้โหฟ็อกคอนนี่สำคัญยังไงครับนะ ก็เพราะว่าเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่สุดของ Apple ไงนะ จ้างงานในจีนเนี่ยบริษัทเดียวผมว่าจ้างงานคุณเป็นล้านคนนะฟ็อกคอนนี่นะฮะ ปรากฏว่าเป็นไงครับปรากฏว่าในช่วงเดือน June เดือนเดียวนี่นะครับ ยอดขายเนี่ยนะครับมันหดตัวไปนี่นะฮะนะทั้งหมดเนี่ยเฉียด 20%
เดือนมิถุนาเดือนเดียวนะฮะหดไป 20%
มิถุนายนเดือนเดียวนะมันหายไป 20% นะครับนะ
ครับ
ครับแล้วก็ เรียกว่าหายไปอย่างมีนัยสำคัญไม่เคยเป็นอย่างนี้มาแล้วเนี่ยประมาณ10 ปี นะครั้งสุดท้ายที่มันเคยหดตัวแรงๆอย่างนี้ก็คือเมื่อปี 2013 นะฮะนะครับ
ครับ
แล้วอีกบริษัทอื่นๆเนี่ย เหมือนกันในทั่วหน้านะครับและข้อสำคัญก็คือว่าในบรรดา 19 อรหันต์หรือว่า 19 บริษัทยักษ์ใหญ่ของไต้หวันเนี่ย 14 บริษัทครับที่ติดลบเป็นตัวเลข2หลัก
โอ้
นะฮะก็เรียกว่าส่วนใหญ่ติดลบเป็นตัวเลข2หลักละนะครับนะ เพราะว่าถ้าผลประกอบการไม่ดีเนี่ยมันก็กระทบ ทั้งวงจรของไอ้ supply chain ของตัวนี้นะฮะแล้วก็กระทบไปสู่ประเทศอื่นด้วยใช่ไหมครับเพราะอย่างที่เรารู้นะครับว่าประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับ ไอ้วงจรของ supply chain ของไอ้เซมิคอนดักเตอร์ของชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมาจาก 40-50 ประเทศอ่ะใช่ไหมครับนะ
ครับ
มันก็ฟาดหัวฟาดหางกระทบไปทั่วทั้งโลกนะครับนะ ทั้งทางตรงและทางอ้อมใช่ไหมครับ
เอา ถามนิดนึงเขาบอกว่าถ้าเผื่อจีนอเมริกาบอกไม่ให้ขายชิปให้กับจีนเนี่ยแล้วเขาจะไปขายให้ประเทศไหนนะครับอาจารย์ครับ มี <laughs> คนถามมา
ขายให้ประเทศไหนนะก็ขายให้
เออ
อูกันดาเหมือนนะ นะครับไม่ได้ไปดูถูกนะ
บริษัทมันก็เจ๊งสิครับอย่างนี้บริษัทเขาก็เจ๊งเขา
ครับ อันนี้แหละครับถ้าเราไม่คิดกันให้ท่วนถี่นะครับผมว่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากผมบอกเลยนะทั้งไม่ใช่ต่อเศรษฐกิจของประเทศแต่ต่อทั้งโลกทั้งโลกด้วยนะครับ
ทำธุรกิจนะครับ ครับ ครับ
ถ้าเผื่อว่าไอ้ supply chain ของไอ้ IT เนี่ยมันเกิด decoupling มันเกิดแยกตัวออกจากกันมากกว่านี้นะครับนะแล้วมันก็จะกูไม่กลับ เพราะอะไรครับเพราะมันแยกตัวออกจากกันปั๊บเนี่ยไอ้ประเทศที่ถูกกระทบมันก็จะตั้งการ์ดสูงแล้วก็พัฒนาของตัวเองไงนะ
โอ้ครับ
มันก็จะมีนโยบายพึ่งพาตัวเองอย่างที่จีนทำอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นถ้าจีนทนอยู่ได้สัก5 ปีนะครับแล้วพึ่งพาตัวเองได้สัก 40-50% ขึ้นไปนะฮะโอ้โหผมคิดว่าโลกทั้งโลกเนี่ย
ครับ
ไม่จืดเลยเหรอครับเศรษฐกิจโลกนี้นะฮะนะครับนะ
มันจะเป็นยังไงฮะ
ที่จะตามมาเป็นลูกโซ่เนี่ยแบบเป็นผลทวีคูณที่จะตามมาได้นี่นะฮะนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไต้หวันเผชิญกับปัญหาเรื่องของไอ้ผลประกอบการของไอ้บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลายเนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้การส่งออกของไต้หวันนี่นะครับนะ ในช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย มันลบไปต้องเฉียด 24%
24% นะอาจารย์
เดือนเดียวเนี่ยการส่งออกติดลบไป
โอ้โห
23% เศษนะครับนะ
โอ้ครับ
ในแง่ของมูลค่านี่นะครับก็ถือว่าเป็นการติดลบครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ
ครับ อืม
14 ปี
อืม
นะเพราะครั้งสุดท้ายที่ไต้หวันเคยติดลบหนักๆอย่างนี้ก็คือปี 2009 นะครับนะเห็นไหมครับว่า
ครับ
2009 ก็คือปีที่เกิดโรคไอ้ subprime crisis ไงนะเกิดปัญหา subprime crisis ที่ทำให้ไต้หวันเจอปัญหาอย่างนั้นนี่ขึ้นมานะแต่ตอนนี้เป็นไงครับ ก็เจอปัญหาแบบแนวโน้มของการส่งออกในเดือนเดียวนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะโชคดีหน่อยที่ profit หายไปแต่ว่า capital gain ในตลาดหุ้นก็อาจจะไม่เสียหายมากนักนะฮะ
ดี ครับ
นะครับเพราะว่าบรรดานักลงทุนทั่วโลกมันไม่รู้จะไปลงทุนอะไรเงินสภาพคล่องมันก็ยังมีอยู่เยอะแยะใช่ไหมครับนะยิ่งเศรษฐกิจโลกมันแย่เนี่ยมันก็ ตลาดเงินตลาดทุนอาจจะเฟื่องฟู นะครับทำไมเศรษฐกิจโลกแย่แล้วทำไมตลาดเงินตลาดทุนเฟื่องฟูได้ครับคุณยุ้ยครับ
เออทำไมเป็นงั้นมันสวนกัน
ก็เลยในช่วงโควิด3 ปีเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันดีไหมครับ
ไม่ดีครับ
มันทับย่ำแย่แต่ว่าไอ้ตลาดหุ้นมันทำนิวไฮครั้งแล้วครั้งเล่าใช่ไหมครับ
โอ้โอ้เออ ดีกว่าเดิมนะ
ใช่ไหมครับไม่มีครั้งไหนที่ตลาดหุ้นมันเฟื่องฟูเป็นยุคทองของตลาดหุ้น
ครับ
เท่ากับช่วงที่ติดโควิด
อืม
ถามว่าทำไมตลาดหุ้นไม่ติดโควิดครับ
ไม่ได้ ไม่มี <laughs> ทำไมไม่ผลกระทบ
เพราะว่ามีวัคซีนเยอะเลยไงครับนะ
<laughs> ไปรับวัคซีนไปก่อน
เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันในเมื่อเงินที่มันเหลืออยู่มากมายที่ออกมาจาก ทุกรูปแบบออกมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ผ่านเรื่องต่างๆนะครับเช่นเงินเยียวยาเงินไปช่วยเหลือบริษัทต่างๆสารพัดแล้วนี่นะฮะการใช้นโยบายการเงินการคลังที่ผ่อนคลายแบบสุดกูนะครับลดดอกเบี้ยลงมา
Based on economy
ใช่ไหมฮะนะครับอัดฉีด
ครับ
QE ออกมาอย่างมหาศาลนะทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็น10 ปีก็ทำอย่างนั้นมาแล้วอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับเราไม่ต้องดูอะไรมากนะครับเราดู balance sheet ของเฟดเนี่ยนะฮะตอนเกิดโควิดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 4 trillion ใช่ไหมครับนะ ก่อนเกิด subprime crisis อยู่ที่ประมาณ800 billion เท่านั้นเอง800 billion US dollar นะฮะ
พอหลัง
แล้วก็ขึ้นมาเป็น5เท่าตัวนี่นะครับในช่วงที่เกิด subprime crisis ใช่ไหมฮะที่ปั๊มเงินมา 3-4 รอบใช่ไหมครับในสมัยรัฐบาลของบารักโอบามานี่นะฮะนะครับแล้วมันก็ขึ้นมากลายเป็น4 trillion และพอมันเกิดโควิดปั๊บเป็นไงครับเพียงแค่ 2-3 ปีเนี่ยมันขึ้นมาเป็นประมาณ9 trillion ครับ
โอ้โห
นะครับแล้วก็เป็นไงตอนนี้ก็ยังอยู่ที่8 trillion กว่าอย่างเงี้ยนะเราคิดดูดิครับว่าเงินมันออกมาเงินถูกเงินง่ายมันออกมาเยอะไหมแล้วเมื่อมันออกมาเยอะเป็นไงครับมันก็เข้าไปในตลาดเงินตลาดทุนใหญ่ฉะนั้นอย่าได้แปลกใจนะครับว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีนะครับ real sector ไม่ดีแต่ว่า financial sector เช่น หุ้นตลาดหุ้นก็ดีตลาด
กลับดีอืม รัฐบาล
ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราไหนมันอาจจะดีนะแต่ข่าวร้ายของโลกเศรษฐกิจโลกกลายเป็นข่าวดี ของตลาดเงินตลาดทุนใช่ไหมครับ
อืมครับ
นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเขารู้ว่ามันมีเกิดข่าวร้ายแล้วเนี่ยเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วอาจจะลดดอกเบี้ยและอาจจะทำ QE ได้ไงนะตลาดหุ้นก็ยิ่งไปครับยิ่งกระชุ่มกระชวยใช่ไหมครับนะ
ครับ
อย่างที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีสภาวะสวนกระแสอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ถ้าดูผลประกอบให้ลึกๆแล้วถามว่าดีไหมคราวนี้เรามาไล่ดูยักษ์ใหญ่ของโลกนะที่ข้อมูลของสื่อต่างประเทศเท่าที่ผมประมวลมานะ
ครับ
ตัวอย่างยิ่งยักษ์ใหญ่ของบริษัทไฮเทคที่มีปฏิสัมพันธ์กับเศรษฐกิจจีนกับธุรกิจจีนนี่นะครับ ยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทไอทีเนี่ยมีเช่นอะไรบ้างครับนะ บริษัทไอทีชาติไหนที่ขายของในจีนมากที่สุดครับคุณผู้ชมครับ
เออไปชาติไหนฮะ
บริษัทอะไรครับ
ชาติไหน
Apple เนี่ยชาติบริษัทเดียวปีที่แล้ว
อ๋อเอาโทรศัพท์ใช่ไหมฮะบริษัทไฮบริษัทเทคโนโลยี
นะครับ ชาติเดียวเนี่ยขายสินค้าในจีนเนี่ยเฉียด70 billion US dollar
โอ้โหเยอะนะ
นะครับแต่คิดเป็นยอดขายทั้งหมดของ Apple ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ครับกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เพราะ Apple ปีที่แล้วเนี่ยขายไปร่วม400 billion US dollar 4แสนล้านเหรียญนะแต่ขายในจีนเนี่ยประมาณสักใกล้ๆ70,000
ครับ ครับ
ล้านเหรียญสหรัฐนะคิดเป็น ใกล้ๆ 18% ของยอดขายทั้งหมดของ Apple
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่า Apple เนี่ยไม่ใช่ขายของในจีนอย่างเดียวแต่ Apple เนี่ยมันผลิตของในประเทศจีนไง
อืมผลิตแล้วขายด้วย
ใช่ไหมครับ iPhone ทั้งเครื่องที่คนมาใช้เนี่ยมันไปผลิตและประกอบที่ไหนครับ
iPad ครับ
ใช่ไหมครับมันก็ในจีนเท่านั้นแหละใช่ไหมฮะนะ
ครับ ครับ
ครับฉะนั้นเห็นไหมฮะว่ามันสำคัญยังไงถ้าเกิดนี่ขนาดยอดขายอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ยังกระทบขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าคิดเป็น percentage แล้วเนี่ย Apple ไม่ใช่บริษัทอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งที่ถูกกระทบมากๆถ้าเกิดสงครามเทคโนโลยีระหว่างอเมริกากับจีนที่ขยายตัวกับเหม็นเกลียวมากกว่านี้และตอนนี้ก็ถูกกระทบแล้วเนี่ยคือบริษัทอะไรครับคุณยุ้ยครับ
เออบริษัทไหนฮะ
Qualcomm
อืม
นะครับปีที่แล้วเนี่ย Qualcomm มียอดขายในจีนเนี่ยเฉียด28 billion US dollar นะครับก็ถือว่าไม่เยอะไม่เทียบกับยอดขายของ Apple นะฮะแต่ว่ามันคิดเป็น เกือบ2 ใน 3ของยอดขายทั้งหมดของ Qualcomm ทั่วโลกครับ คิดเป็นเกือบ 63% 62% เศษของยอดขายของ
โอ้
Qualcomm ทั่วโลกนะ
เกินครึ่งเนี่ย
ขายในจีนประเทศเดียว
ครับ
แต่ Qualcomm นี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็อย่างที่เรารู้นะเป็นบริษัทไฮเทค top five ของอเมริกาเลยใช่ไหมครับนะ
ครับ
NVIDIA Qualcomm อะไรพวกนี้นะครับนะ และอันดับ3ที่ขายของในจีนเยอะนะครับแต่ว่าคิดเป็นสัดส่วนของมูลค่าแต่ว่าไม่เยอะนี่นะก็คือ Microsoft นะ
อืม
Microsoft เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยขายของในจีนเนี่ยประมาณเฉียด25 billion ประมาณ 25,000 ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าคิดเป็น 12% เศษของรายได้รวมของ Microsoft เท่านั้นเองนะแต่ว่า Microsoft เนี่ยขายไปทั่วโลกใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ถือว่าตลาดจีนเป็นตลาดที่ใหญ่มากล่ะตลาดเดียวมัน
ตลาดใหญ่ นะ
12% เศษใช่ไหมครับนะ
ครับ
คิดเป็นมูลค่าเนี่ยอันดับ3นะครับแต่ว่าที่เป็นสัดส่วนนี่ไม่เยอะนะครับนะครับอันดับต่อมาอันดับ4นะครับที่ขายของในจีนมากเนี่ยบริษัทไฮเทคก็คือใครครับ ก็คือเทสลา นะครับเทสลาเนี่ยขายของขายรถยนต์ในจีนเนี่ยนะครับ
ของอีลอนมัสก์
แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆในจีนปีที่แล้วเนี่ยนะเฉียด18 billion US dollar นะครับ
อืม
คิดเป็น เฉียด 22% ของยอดขายรวมของเทสลาทั่วโลก นะครับฉะนั้นตลาดจีนก็ถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญแต่ว่าเทสลาผลิตรถยนต์ในจีนไม่ได้ขายเฉพาะในจีนไงนะแต่ยังส่งออกจากจีนไปขายทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของ demand มันก็มีผลเชื่อมโยงกับจีนมากล่ะ นะครับแต่ว่าในแง่ของ supply เนี่ยอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่าคุณขายชิ้นส่วนขายอะไรต่างๆให้จีนแล้วเนี่ยคุณก็ส่งออกสินค้าเหล่านั้นไปทั่วโลกด้วยไงของซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทต่างชาติใช่ไหมที่ส่งออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยอย่าง Apple เนี่ยขายของให้จีนตั้งเฉียด70 billion เนี่ยพอประกอบเสร็จคุณก็ส่งขายไปทั่วโลกใช่ไหมครับนะมูลค่า400 billion ที่คุณส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยนะครับนะต่อปีเนี่ยนะครับทำให้มูลค่า Market Cap ของคุณต้องขึ้นไปทะลุ3ล้านล้านเหรียญเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับนะ Apple นี่นะครับนะ บริษัทเดียวเนี่ยมีมูลค่าตลาดมากถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับนะครับแล้วต่อมาคือบริษัทอะไรครับที่ขายของในจีนเยอะนะครับนะ อันดับ5คือ Intel นะ Intel เนี่ยปีที่แล้วขายของในจีนเนี่ยประมาณเฉียด17 billion US dollar นะครับ แต่ว่า17 billion US dollar เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับที่เป็นสัดส่วนเนี่ยนะครับเพราะ Intel เนี่ยขายของก็ประมาณสัก 3-4 หมื่นล้านเหรียญนะครับก็ปรากฏว่าคิดเป็นประมาณ 27% ของยอดขายของ Intel ทั่วโลก นะการขายให้จีนประเทศเดียว
อันดับหนึ่งถึงมาอันดับห้านี่ส่วนใหญ่จะขายเป็นขายเรื่องของเทคโนโลยีทั้งนั้นนะพวกชิปพวก
ทั้งนั้นเลย
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะฮะอาจารย์
อันนี้คือเกี่ยวพันกับที่
ไฮเทคเทคโนโลยี
พวกไฮเทคเทคโนโลยีนะครับพวกไอทีทั้งหลายใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อันดับ6คือใครครับ Broadcom Broadcom เนี่ยนะฮะขายของให้จีนปีที่แล้วเนี่ยครับ ประมาณ 11 billion กว่า นะครับแต่คิดเป็น1 ใน 3ของการที่ Broadcom ขายไปทั่วโลกคือประมาณ 34% เศษนะครับนี่คือ Broadcom นะฮะ Broadcom ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับนะอันดับ
ครับ
6 นะและอันดับ 7 คือใครครับ Texas Instruments
อืม
นะครับขายในจีนเนี่ยใกล้ๆ10,000 ล้านเหรียญสหรัฐปีที่แล้วนะครับนะครับแต่ว่า Texas Instruments เนี่ยพึ่งพาตลาดจีนถึงเฉียด 50% ของการที่
โอ้
Texas Instruments ขายไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าคุณขาดตลาดจีนแล้วเป็นไงครับนะ
ง่อยฮะ
ขาดที่มาจากจีนเนี่ยจะเศรษฐกิจTexas Instruments จะมีอนาคตหรือว่าที่ริบหรี่หรือว่าช่วงชัชวาลครับคุณยศครับ
ริบหรี่แน่นอนนะ
นะ และอันดับ 8 อันดับสุดท้ายคือ Applied Material ยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็ขายในจีนเนี่ย7 billion กว่าๆเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ไอ้7 billion กว่าๆเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ครับ <laughs> คิดเป็นเฉียด28% ของยอดขายทั้งหมดของ Applied Material นะครับ นะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะว่าเนี่ยไอ้ ระบบ อุตสาหกรรมไอทีโลกเนี่ย และเกือบทั้งหมดที่ผมยกตัวอย่างมาไม่ใช่เกือบทั้งหมดผมว่าทั้งหมดที่ยกมาเนี่ยเป็นบริษัทของใครครับสัญชาติอะไรครับคุณ
ของอเมริกันนะน่าจะเป็นบริษัท
8 ยักษ์ใหญ่นี่ของอเมริกันหมดนะครับ
อเมริกันนะ ครับ
และ8ยักษ์ใหญ่ แต่ละยักษ์เนี่ยนะต้องไปพึ่งพาตลาดจีนขนาดไหนนี่เฉพาะเรื่องของ demand อย่างเดียวยังไม่พูดถึงเรื่อง supply นะเพราะอะไรครับเพราะหลายๆบริษัทเนี่ยคุณไปประกอบในจีนไปผลิตชิ้นส่วนในจีนแล้วคุณต้องส่งออกไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาด้วยไงใช่ไหมครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าคุณยังมีการเกิดไอ้สงคราม ไฮเทคนะครับสงครามเทคโนโลยีนะครับนะ กันอย่างขยายตัวมากมายอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้และทำท่าจะขยายตัวมากขึ้นเพราะว่าเจรจากันไม่รู้ต้องกี่รอบจีนก็เปลืองไอ้เป็ดปักกิ่งไปแล้วไม่ต้องกี่ตัวนี้นะฮะนะครับเป็นไงครับ มันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องไงนะ ครับเป็นไงครับนะ ครับนี่คือข้อสังเกตนะว่าในปัจจุบันเนี่ยและข้อสำคัญคืออะไรครับเราไปดูนะครับว่าไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มันช่วยลากจูงค่าการเงินโลกเนี่ยตลาดเงินตลาดทุนโลกเนี่ย
ครับ
มันล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทกลุ่มนี้ทั้งสิ้น
อืม
เวลากลุ่มนี้ซบเซามันก็กระชากเศรษฐกิจ ตลาดเงินตลาดโลกลงมา
ลงมา
อย่างปีที่แล้วเนี่ยไอ้ดัชนี NASDAQ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของบริษัทไฮเทคโลกเนี่ยมันติดลบไปตั้ง30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ใช้เวลาไม่กี่เดือนนะฮะประมาณกลมๆคือประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยนะแต่ว่าหลังจากนี้เป็นไงตั้งแต่ต้นปีมันก็ฟื้นตัวขึ้นอย่างมากเลยใช่ไหมครับเพราะด้วยเหตุผลต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณยังมีความเขม็งเกลียวของการเผชิญหน้ากันอย่างที่ว่านี้นะฮะแต่มีการสร้างพวกสร้างฝ่ายที่จะพยายามที่จะ anti sanction นะอ้างเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเป็นปัจจัยนำในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาธุรกิจเนี่ยมันจะสร้างปัญหาได้เยอะไหมครับคุณนิวครับ
โอ้ปัญหามากมายมหาศาลเลยเนี่ยแค่นี่แค่เป็นบริษัทเฉพาะเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์อย่างเดียวนะที่อาจารย์ว่ามาเนี่ยอย่างของ Texas Instruments เนี่ยก็เป็นผลิตไอ้เซมิคอนดักเตอร์เหมือนกันแต่เดิมเนี่ยผลิตไอ้ เครื่องคอมพิวเตอร์ไอ้เครื่องคิดเลขจำได้ไหมแรกๆจะเป็นเครื่องคิดเลข Texas Instrument เนี่ยมาก่อนไอ้ คาซิโอด้วยซ้ำไปนะเครื่องคิดเลขคาซิโอที่เรารู้จักกันเนี่ยนะฮะมันเป็นของอเมริกันมาก่อนนะฮะ คาซิโอนี่มาที่หลังนะฮะก็ยังมีปัญหาขนาดนี้โอ้และแนวโน้มของพวกบริษัทพวกนี้เขาจะคิดยังไงอาจารย์ครับมีแนวโน้มอะไรยังไงไหมมีทางออกไหมครับอาจารย์ครับ
โอ้ก็เรียกได้ว่าเวลาจีนจัดประชุมจัดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จัดไอ้สัมมนาจัดงาน exhibition จัดงาน โชว์ไอ้ อุตสาหกรรมไอทีทั้งหลายเนี่ย
ครับ
บรรดายักษ์ใหญ่บริษัทเหล่านี้ส่งผู้บริหารระดับสูงไปกันหมดเลยนะฮะนะครับ
อ๋อเหรอ
ก็ตั้งแต่ต้นปีมาเราเอายักษ์ใหญ่ไปไล่ดูเดี๋ยวครับใครไม่ไปบ้างทิมคุกก็ไปนะครับบิลเกตก็ไปใช่ไหมครับนะ
โอ้ ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ไอ้ประธานอินเทลแล้วไปกันหมดนะฮะ
ไปหมด
นะครับ นะแล้วก็ไม่รู้ต้องกี่บริษัทต่อกี่บริษัทนะเพราะเขารู้ไงว่าเพราะว่าธุรกิจกับนักธุรกิจกับจีนเนี่ยเขามีปัญหากันไหมครับคุณครับ
ไม่มีปัญหากันนะเขารักกันดี
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่มันน่าเป็นห่วงก็คืออะไรครับ ก็คือว่าไอ้ปัจจัยทางด้านความมั่นคงเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นปัจจัยที่ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยนะ มันกำลังกลายเป็นตัวตั้งที่ทำให้ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจต้องปรับตัวตามครับ นะ
อืม
หมายความว่าคุณจะพัฒนาเศรษฐกิจในกรณีของประเทศ หรือว่าคุณจะพัฒนาธุรกิจในกรณีของบริษัทเนี่ย คุณต้องใส่ security factor หรือว่าปัจจัยทางด้านความมั่นคงเนี่ยเข้าไปในสมการในการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาธุรกิจของคุณด้วย
โอ้ ไม่ ครับ
นะครับแล้วต้นทุนมันเพิ่มขึ้นมหาศาลไหมครับ
ครับเป็น
และข้อสำคัญคือว่าไอ้ปัจจัย security เนี่ยมันจะมีไม่ใช่ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันยังมีความไม่แน่นอนสูงมาก มันคือมันเต็มไปด้วย uncertainty แหละนะครับนะ
ครับ
และเมื่อมันมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับ ก็คือปัจจัยเสี่ยงไง
ครับ
ฉะนั้น risk management นี่ก็จะทำยากลำบากขึ้นใช่ไหมครับนะ
ครับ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 มาตรงนี้ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่นะฮะการที่จะทำ
ครับ
de-risking นะฮะก็รัฐบาลจีนเองก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้ครับหมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ